ไปวาระที่2ก็ไม่มีใช่ไหมครับก็เป็นครั้งแรกเนาะ เรื่องต่อเนื่องก็ไม่มีนะครับ โครงการทุนการศึกษามทศ ปีการศึกษา 2568 นะครับ โดยให้จังหวัด คัดสรรนักเรียนทุนมทศรุ่นที่ 17 ปีการศึกษา 2568 นะครับ เนื่องจากว่าการศึกษามทศนะครับ ซึ่ง กระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงศึกษาธิการได้ร่วมกันดำเนินการโครงการ 168 นะครับ ซึ่ง คณะกรรมการทุกท่านก็ได้เข้าร่วมประชุม 1 รอบแล้วเมื่อวันพุธที่ 5 นะครับของทุนมทศปีการศึกษา 2568 ได้เสนอคำสั่งแต่งตั้งนะครับ มีผู้แทน ภาคประชาสังคม2ท่านนะครับ นางจินดากับนางวนิดานะครับ แล้วก็มีศึกษาธิการเป็นตามคู่มืออย่างเคร่งครัดนะครับ ผมขออนุญาตนำเสนอส่วนที่สำคัญให้พวกเราทุกท่านได้กลุ่มครับ 1 กลุ่มนักเรียนทั่วไปที่จบม.3 ปีการศึกษา 2567 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง พื้นที่จะต้องอยู่ในจังหวัดของเรา เคยมีนักเรียน ที่รับทุนโครงการกองทุนการศึกษาที่โอนเข้ามารับทุนมทศเนี่ย จำนวน 9 รายนะครับ เป็นผู้นำ และก็3จะต้องมีจิตอาสาสุดท้ายจะต้องมี ทัศนคติ ที่ถูกต้องและมีความจงรักภักดีต่อสถาบันนะครับหนึ่งก็คือมีสุขภาพพลานามัยเข้มแข็งแรงสมบูรณ์ สองจะต้องมี ใฝ่รู้เข้าใจนะครับ แล้วก็ภาวะการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ทักษะชีวิตและทักษะอาชีพนะครับ ก็พยายามจะแยกออกเป็นอย่างนี้ครับ ในการกำหนดน้ำหนักสำคัญของ3เกณฑ์เนี่ยก็จะ
ตอนนั้นจำได้ว่าบ้านเขาอยู่ ในเขตตชดอะค่ะ เป็นหัวหินค่ะแล้วก็มีเด็กของ
สมัครด้วยตัวเองได้ไหมครับ ต้องผ่านโรงเรียนครับ ข้อ6ใช่ไหมครับข้อมูลโครงการทุนการศึกษาไม่ใช่
ของนักเรียนขอรับทุนการศึกษาตามหลักเกณฑ์ที่เราประกาศไปแต่เนื่องจากเด็กคนนี้มีภูมิลำเนาอยู่
แล้วเราเวลาเราไปตรวจเราต้องไปตรวจที่บ้านเขาที่สระบุรี
ขออนุญาตท่านประธานนะคะเรา